สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นำเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เขมโกมาให้รับชมกันค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญระฆังนะคะ คว่ำปี2516นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า 15 เมษายน 2516 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลเจ้าแม่สุชาดาค่ะ เหรียญสิริมงคลสุสานไตรรักษ์ลำปางค่ะ นะคะเนี่ยค่ะ จากข้อมูลเหรียญนี้ก็จะมีหลายบล็อกอยู่เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะห่วงขอบหู นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เกจิพระเกจิชื่อดังทางภาคเหนือนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ